วันนี้นัดไปดูรถเทรลเลอร์ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง เราจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อ เรามีรถ food truck อยู่แล้ว คือคันนี้ Jasmine Tasty Thai นะคะ เราเปิดกิจการมาได้ 3 ปีแล้ว แล้ว สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกำลังออกเดินทางไปดูเทเลอร์ค่ะ เพื่อจะเอามาทำเป็น food truck ของเรานะคะ เรามีรถ food truck อยู่แล้วคันหนึ่งชื่อ Jasmine Tasty Thai นะคะ เปิดกิจการมาได้ 3 ปีแล้วค่ะ แล้วปีนี้ตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยค่ะ เดือนมกรายันเดือนมีนาเนี่ย 3 เดือนมาเนี่ย รถเสียบ่อยมากเสียเกือบทุกอาทิตย์เลย แล้วเราก็หมดค่าซ่อมไป 5,000 กว่าเหรียญแล้วค่ะ เราก็เลยคิดกันว่าอยากจะซื้อรถเทเลอร์มาทำเป็น food truck ของเราอีกคันหนึ่งเพื่อเราจะได้ออกไปทำงานราบรื่นขึ้นนะคะ เราไม่ต้องมาคอย cancel event เรา เพราะว่าอีเวนต์เรามี book ทุกอาทิตย์ตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปี book เกือบหมดทุกอาทิตย์แล้ว แล้วเราถ้ารถเสียเนี้ยเราก็ออกไปขายของไม่ได้ เราต้อง cancel ไปตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนามาเนี่ย cancel ไป 2-3 งานแล้วเพราะว่ารถเสียแล้วออกไปขายไม่ได้ มันเลยมีปัญหา เราก็เลยตัดสินใจออกมาซื้อรถเทเลอร์กัน เราก็ไป search หาแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ เราก็มาเจอรถเทเลอร์คันหนึ่งประกาศขายใน Facebook Marketplace นะคะ ราคาที่เขาประกาศขายคือ 9,000 เหรียญ วันนี้เราตั้งใจว่าเตรียมเงินสดไป 8,500 เหรียญ แล้วก็จะไปขอต่อเขาเหลือ 8,500 ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จไหม ไม่รู้ว่าเขาจะลดให้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ที่เราจะไปดูห่างจากบ้านไป 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็มีผู้ร่วมเดินทาง นี่ค่ะ ลูกสาวกำลังส่งเสียง อายา Say hi สิลูก Hi ไหน blow kiss ให้แม่สิ Blow kiss. You want more? Say please. ไหน say please ยังไง Please. Say จ้า คือจ้าก่อน จ้า Blow kiss ก่อน อ๋อ เก่งจังเลย อันนี้เป็นสามีกำลังขับรถนะคะ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนหน้าที่ขับรถนะคะ สามีต้องไปเอารถกระบะที่จอดไว้ที่ทำงาน เราต้องมาขับรถเอง ขับรถไปกับลูกสองคน Are you ready? Let's go. Okay, I text you address. ไปดูรถแล้วค่ะ รถเทรลเลอร์ เจ้าของรถกำลังเตรียมรถไว้ให้ ยังหลับไม่รู้ โอ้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  <laughs> Okay. So you bought it brand new and then
I ain't never used it. I want something different.
is someone use it before you?
No, nobody using.
No one really.
It's brand new. Nobody never did nothing to it.
You bought it, it come with like that?
Uh-huh. Everything like that.
Where did you buy it?
In Goldsboro.
In Goldsboro. So รถเทรลเลอร์คันนี้นะคะ ที่ราคามัน 9,000 เหรียญเพราะว่าเขาทำ shelf ไว้แล้วเห็นไหมคะทำฟลอร์ไว้แล้ว แล้วก็ceiling ก็ทำไว้หมดแล้ว ปกติเทรลเลอร์ไซส์เทรลเลอร์คันนี้ละ6 by 14 6คูณ14 นะคะ ความกว้างยาว ราคาเทรลเลอร์6คูณ14 ถ้าเกิดว่าไม่มีshelf ไม่มี wall ไม่มีหน้าต่างแบบเนี้ย ก็จะประมาณ 4-5,000 เหรียญ แต่เขาคิดราคา 9,000 เพราะว่าเนี่ยทำ shelf ไว้หมดแล้วเห็นไหมคะ brand new ค่ะ เขาซื้อมาแต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้เลย ทุกอย่างยังดู brand new ดี กว้างขวาง The thing is, <laughs> the window on that side, normally the food truck will be this side, the window
Mm-hmm.
on the passenger side.
Mm-hmm.
How come you build all you bought it like that? You didn't tell them to how to build it.
Mm-hmm. Yeah, I bought it. About something.
<laughs> อันนี้ปลั๊กไฟ
20 in.
ด้านหลังรถยังเป็น brand new ยังป้ายทะเบียนยังเป็น brand new อยู่เลยค่ะ อันนี้เปิดหน้าต่างให้ดูนะคะ
I just unlocked it then. I guess that latch wasn't.
That red, you push it which way, out or
Yeah, the red latch. Down.
down, both of them?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Got the cabinet.
Yeah, I like that. That's really nice.
You got nice shelving in
<laughs> เด็กน้อย
That's for out here.
ลูกหลับอยู่ดูไป check on ลูกก่อน <laughs> โอเค She's still good. So you were gonna do a food truck and then
Yes, I was.
what happened?
I want to do something different. I want it with everything in it because I want to put some more stuff in it, a little bit bigger,
Oh, you want a bigger, so you're getting that one.
something like that.
Oh, so you said that another person looking to buy this one?
They asked about it, but I don't know if they gonna come. They said they want to look at it, but I know that you was coming, so
Yeah.
and I know I had switched my date around for you.
Let me check on the baby one more time. <laughs> Okay.
How old is the baby?
She's 20 months old.
Yeah, I mean,
Oh.
Yeah.
it still wants you to probably have a little room.
Ava, you know, use the bathroom.
How old is she?
She's 3 years old.
She's 3.
Uh-huh.
Hi, what's your name?
Ava.
Ava. I like your name.
So you probably have to do a little
Something short, not too long.
break.
<laughs>
<laughs> Yeah.
<laughs>
Mine is Alia. <laughs>
Okay, that's pretty.
Yeah, thank you. It's kind of long, yeah, compared to Ava. <laughs>
Somebody got that check. That's what I was thinking. There's a light switch there too.
Yeah, right here.
Yeah, there's those little things of your life.
Yeah. Little LED strips.
Yeah.
So,
Come on here.
how much amperage? 30 amp?
Yeah, 30 amps, 120.
Output 120.
Mm-hmm.
Yeah.
Where is the outlet?
It's wired to
Nine.
This the box.
that there too.
Yeah, you got 15 amps for your receptacles, I'm guessing, and probably a 15 amp
30 amp. อันนี้ power box นะคะ
for your lights, one circuit for your that's one circuit too.
What is this for?
Outside.
The outside shelf?
Yeah.
Mm-hmm.
The whole thing?
Yeah.
<laughs>
Then there's a cord up under there. I don't know what is that used for.
What is that? The cord.
Think the plug outside.
Okay.
Oh, the plug outside.
Yeah.
It come with.
Mm-hmm.
Oh, nice.
Yeah, a little adapter.
So the door is open or drop down? Open.
They open.
Yeah, they open.
They open the two door like
Yeah.
Problem.
everything brand new.
Mm-hmm.
Yeah, it's nice. It's nice. Might have to get a short. Might have to get a short fridge here.
Yeah.
Or figure out where you want to cook. This might
Outlet there.
have to come out.
Outlet there.
<laughs> This might have to come off.
I opened it a long time ago.
Have to cut it right here.
I and I open it. Sometimes I
Put the fridge in the
What
open it
corner.
do you think? You like it?
so you get air in it sometimes.
It's nice.
See a little brother's playing with
Mm-hmm.
It's nice.
and
Yeah.
I mean, it's got the trailer brakes too. The floor's already.
What is it? The light?
That's the light.
Yeah, that's the
Oh,
LED lights, strip
Uh-huh.
that's nice.
lights.
You okay yesterday?
We have two lights.
Great job.
One, go check on the baby, please.
They ain't gonna bury him.
Okay.
They're gonna cremate him
He's still sleeping.
Tuesday. Y'all
What do you think, Ryan?
Oh, I'm gonna check on the. You want me to take her out?
No, no, no. Just check if she's still sleeping.
She'll sleep.
Okay.
Did she see this plug?
Yeah, I did. Thank you.
Yeah, is that 120 in or is that just it's not either way?
มา walk around กันนะคะ 9,000 เหรียญถือว่าไม่แพงค่ะ อันนี้ 30 amp พักนะคะ แต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือ serving window อยู่ฝั่งนี้ Serving window should be that on the other side. You think it's gonna be a problem?
Not really. I mean, you can park it any way you want.
Most the time of the event when we go, we have to back up in it, and then the window, most of the trailer and the truck, they are on the passenger side. Yeah.
Just like our truck, it's on passenger side. It's easier.
Well, I mean, we can. I can't really, you can't change that.
Yeah, otherwise we cut another window on the other side.
I mean, we could shut that and put another window in, but you're talking that's how much money?
Another $500.
Yeah, probably more than that.
Oh, look, who waking up? Okay, mommy come get you. Let mommy turn the car off first. Okay. Look, who's here? Oh, let's take you out. Let's take you out. Okay. Okay. There's a little girl for you to play with. A little girl. Come on.
I want one back.
Well, we don't need that to take it on.
You want to put your shoe on and go play with her?
Oh, you don't? Okay.
I don't think.
Let's go put your shoe on.
You ain't gonna do that.
Shoe on. Put your shoe. You want to eat? You hungry? Maybe we can stop somewhere to eat on the way home. Okay. You want to go play? Look, she want to play with you. Her name is Ava. Ava, you want to go play with Ava? Come on. Her name is Ava. Look. <laughs>
Yeah, put it back.
Go. <laughs>
20 months. Oh, yeah.
Oh, you.
This child needs some hurrying.
สามีเอารถเทรลเลอร์ไป test drive มา ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจกันว่าจะซื้อแหละ แล้วเขาก็ลดราคาให้เราจริงๆด้วยค่ะ 8,500 ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยก่อนนะคะ เรื่องภาพในวิดีโอเราต้องเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอน คนอาจจะมึนๆสับสน เพราะว่าเนื่องจากใช้มือถือ iPhone ของเราเนี่ยในการถ่ายวิดีโอ เรา ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ เราไม่มีกล้อง professional ในการถ่าย และเราก็ยังไม่คุ้นเคยกับการถ่ายวิดีโอ เราเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราควรจะถ่ายวิดีโอเป็นแนวนอนเพื่อให้ทุกคนได้เห็นมุมกว้าง เมื่อวันอาทิตย์ตอนเราไป ดูรถเทรลเลอร์อ่ะ เราถ่ายเป็นแนวตั้ง เพราะเรานึกไม่ถึง วันนี้เราก็เลยเปลี่ยน ภาพเป็นแนวนอนนะคะ ก็เลยอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าทำไมภาพมันเปลี่ยนไป และวันนี้ก็ถึงวันที่เรา วันนัดของเรานะคะ ที่จะไปเอารถเทรลเลอร์ค่ะ คือ เราไปดูรถเทรลเลอร์ไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอาทิตย์เราไปดูเทรลเลอร์ไว้ แล้วก็ตกลงว่าเราจะซื้อในราคา 8,500 เหรียญนะคะ แล้วก็ เรายังไม่ได้ขับรถกลับบ้านยังไม่ได้จ่ายตังค์เพราะว่าเราต้องไปโอนทะเบียนก่อน วันนี้ก็เลยนัดกับคนขาย ไปทำการโอนทะเบียนแล้วก็จะขับรถเทรลเลอร์กลับบ้านกันค่ะ เช็คลูกสาวก่อน Look at this. Are you ready? Let's go. เรามาเสิร์ชแผนที่การเดินทางนะคะ อันนี้คือ ที่อยู่ที่จะไป DMV นะคะ ที่เรานัดเขา โอนทะเบียนรถนะเจอกันที่ DMV เลยค่ะ
The route guidance will start now.
Okay, are you ready? Let's go. วันนี้นัดคนขายเทรลเลอร์ไว้ 11 โมงนะคะ ขับรถไปกับลูก2คน 1 ชั่วโมง ตอน นี้
Turn left onto Trent Creek Road.
9 โมงกว่าๆค่ะ เราออกก่อนเวลาเผื่อเวลาไว้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปในการ ทำการโอนทะเบียนวันนี้คือ Insurance ของเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เงินค่ะ เงินที่เราเตรียมไปซื้อรถเทรลเลอร์ วันนี้มากัน2คนกับลูกค่ะ เพราะว่า สามีมาไม่ได้สามีทำงานค่ะ วันธรรมดาสามีก็ไปทำงานตามปกติ แล้ว มันมีปัญหาติดอยู่ที่ว่า เรายังไม่เคยขับรถเทเลอร์ แล้วเราต้องขับบนถนนไฮเวย์ speed limit 70 60 55 อย่างเงี้ยค่ะ speed limit 70 มันก็เร็วนะคะเรารถเทเลอร์เราก็ยังไม่เคยขับ เราก็ไม่มีความมั่นใจในการขับ เราก็อยากให้สามีมาด้วย เราคุยกันวันนั้นว่าอยากให้สามีมาด้วย แล้วสามีลางานไม่ได้ คนที่ขายให้เราเขาก็ได้ยิน เขาก็เลย offer เราว่า บ้านเธออยู่ไหนอยู่ไกลไหม เดี๋ยวฉันขับมาส่งให้ก็ได้ เราก็บอกว่าบ้านอยู่ไกลอยู่ห่างไป1 ชั่วโมงค่ะ เขาก็ใจดีนะคะ เขาก็ offer เราว่าจะขับรถเทเลอร์มาส่งให้เราที่บ้าน เพราะว่ารู้ว่าเรายังไม่กล้าขับกลับมาเองคนเดียว เพราะสามีมาด้วยไม่ได้อะค่ะ คนซื้อคนขาย คนเนี้ยใจดีมากเลยค่ะ วันที่ทำการตกลงซื้อขายกันนะคะ เขาตั้งราคาไว้ที่ 9,000 เหรียญ แล้วเราตั้งใจว่าเราจะซื้อจะขอต่อเขาจะซื้อเขาในราคา 8,500 เหรียญ เราก็เอ่ยปากขึ้นมาว่า เธอจะสามารถลดให้ฉันบ้างได้ไหม เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า ฉันลดให้เธอได้ ฉันจะลดให้เหลือ 8,500 เหรียญ เรายังไม่ทันเสนอราคาไปว่าเรามีตังค์8,500 เหรียญ เราจะจ่ายแค่ 8,500 เหรียญ แต่เขาก็พูดขึ้นมาเลยคือแบบต่อรองง่ายมาก ยังไม่ทันได้เอ่ยราคา เขาก็พูดราคาขึ้นมา ราคาที่เรานึกไว้ในใจว่าเออเราจะตกลงตัดสินใจซื้อในราคานี้อะค่ะ ใจดีค่ะ ใจดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่พูดง่ายมาก เราบอกว่าวันเนี้ยเราจะวางเงินมัดจำไว้ให้ก่อน 4,000 เหรียญ เพราะว่าวันนี้ยังเอารถกลับบ้านไม่ได้ แล้ววันที่มาโอนทะเบียนวันอังคารคือวันเนี้ย เราจะมาจ่ายเพิ่มให้อีก4,500 เหรียญให้ครบ 8,500 เหรียญนะคะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันอังคารอ่ะ ฉันจะเขียนใบเสร็จมาให้ แล้วก็มาโอนทะเบียนกัน แล้วเธอค่อยจ่ายเงินให้ฉันวันอังคารวันเนี้ย 8,500 ทีเดียวเลย ไม่ต้องวางเงินมัดจำเราก็อยากวางเงินมัดจำเพื่อที่จะแน่ใจว่าเขาจะไม่เอาไปขายให้คนอื่น ขายให้เราแน่ แต่เขาอะตั้งใจขายให้เราแล้ว เขาไม่ได้คิดจะขายให้คนอื่นแล้ว คือตกลงซื้อขายกันง่ายมาก คนขายใจดี เป็นโชคดีของเราที่คนขายพูดง่าย ตกลงง่าย แล้วก็ลดราคาให้เราได้ง่าย เงิน 500 เหรียญที่เรา save เนี่ย มันถือว่าเยอะนะคะ เอาไปทำอย่างอื่นได้ ไปซื้อเตา wok ได้หนึ่งตัวได้เลยค่ะ มาติดในรถเทเลอร์คันใหม่ ตื่นเต้นนะคะ วันนี้จะไปรับรถเทเลอร์คันใหม่กลับบ้าน รถเทเลอร์ที่เราซื้อเนี่ยเป็นรถ brand new เลยนะคะ รถใหม่ เจ้าของเขาซื้อมา เขาตั้งใจจะมาทำ food truck เหมือนกันเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ยังไม่ได้เริ่มทำแต่ว่าเขาเปลี่ยนใจก่อน เขาอยากได้รถคันใหญ่กว่านี้ เขาจะทำอย่างอื่นที่มันแตกต่างไป จากที่เขา plan ไว้ตอนแรก เขาบอกเราอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ซื้อมาปีที่แล้วประมาณปลายปีที่แล้ว เราก็ยังไม่เคยได้ใช้ ไม่เคยได้ขับ <laughs> ไม่เคยได้ เอาไป ทำอาหารหรือว่าเสิร์ฟอาหารที่ไหนเลย เพราะว่ายัง รถเทรลเลอร์มีแค่ ทำ ผนังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำพื้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี shelf แล้วก็มีหน้าต่างแค่นี้ยังไม่มีอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรในการทำอาหารนะคะ เขาซื้อมาในราคา 9,000 เหรียญ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาน่าจะใช่นั่นแหละ เขาไม่น่าจะหลอกเรา <laughs> เพราะดูท่าทางแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยค่ะ คือเขาบอกว่าซื้อมาในราคา 9,000 เหรียญ แล้วเขาก็เลยลดให้เราเหลือแค่ 8,500 รถคันนี้น่าจะเป็นไซส์7คูณ7คูณ14 ความยาวเนี่ย 14 แต่ว่าความกว้างน่าไม่แน่ใจน่าจะเป็น7 7คูณ14 นะคะ ถ้าเกิดเป็นรถเทรลเลอร์เปล่าๆเลย ไม่มีผนัง ไม่มี ceiling ไม่มีหลังคาไอ้เนี่ย ไม่มี ceiling อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำพื้น ไม่ได้ทำหน้าต่าง ไม่ได้ใส่ shelf อะไรอย่างเงี้ย รถเปล่าๆโล่งๆเลยอ่ะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 5,000 เหรียญนะคะ เรายอมจ่ายในราคา 8,500 เหรียญ 3,500 ที่เราจ่ายเพิ่มขึ้นมาเนี่ย คือ ค่า ทำหน้าต่างที่เขาติดไว้แล้ว ค่าทำพื้น ค่าทำผนัง ติดไฟ เดินสายไฟไปเรียบร้อยแล้ว คือค่าอุปกรณ์พวกนั้นน่ะก็เป็นเงินนะคะ แล้วก็ค่าเสียเวลาค่าแรงอีกนะคะ ที่เราต้องจ่ายไป ส่วนตัวแล้วคิดว่ามัน 3,500 เหรียญกับไอ้สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ย มันคุ้มกันนะคะ เราไม่ต้องมาเสียเวลา แล้วก็ไม่ต้องเสียแรง ในการทำ เรายอมจ่ายเพิ่ม 3,500 เหรียญเพื่อให้ได้รถคันนี้ มันเป็น brand new ด้วยค่ะ มันถือว่าคุ้มแล้วอะค่ะ เราก็ดูมาหลายที่ ดูมาหลายคันแล้ว รู้สึกว่าคันนี้โอเคที่สุดแล้วเลยตัดสินใจซื้อค่ะ นี้เราก็ ใกล้จะถึง
You have arrived at your destination. Your route guidance is finished.
DMV ที่เรานัดหมายคนขาย ให้มาโอนทะเบียนรถนะคะ เราถึง DMV แล้วค่ะ DMV เล็กมากเลย อยู่ขวามือตรงรถคันสีแดงจอดนี่นะคะ แล้วก็คนยืนต่อแถวกันเยอะแยะเลย แล้วก็คนยืนต่อแถวกันเยอะแยะเลย วันนี้จะเสร็จกี่โมง ต้องหาที่จอดกันค่ะ ตอนนี้เราทำการนับเงินกันนะคะ เอาจ่ายเงินให้คนที่นั่งข้างหลังคือคนที่ขายรถให้เรา แล้วตอนนี้เรานับเงินแล้วก็ให้เขานับ ซ้ำอีกทีเพื่อ จะได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรผิดพลาด 49 50 This one 1,000 and this another thousand. So I want to make sure that every stack of them are <laughs> right amount.
Gotta watch your background too. Gotta keep eye. You see what happened in Colorado?
Colorado?
Yes, that is sad.
Yeah. I heard, but how many people
They said eight people and the officer got killed.
die? Oh no. Oh no. If
You said how much this one is?
1,000.
1,000.
เรานับเงินรอบหนึ่งแล้วก็ให้เขานับอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนเนี้ยให้หลานของคนที่จะขับรถไปส่งเราเนี่ย คนใส่เสื้อ hoodie สีแดงๆยืนรออยู่หน้าวีต่อแถวรอค่ะ เพื่อ
You done messed up my count.
เราจะได้เข้าไปโอนทะเบียนรถนะคะ เป็นคนขายที่ดีมากเลย เราไม่ต้องไปยืนรอต่อแถวเพราะเขารู้ว่าเรามีลูกน้อยอยู่ในรถ
Hello.
อะไรยาลูกน้อยอยู่ในรถเขาเลยบอกว่าฝนข้างนอกก็ตกนิดๆหน่อยพรำๆ
Okay, I'm coming.
เขาก็เลยให้เรารอในรถจนกว่าจะถึงคิวแล้วค่อยออกไปกับลูกค่ะ This the last thousand.
Messed up my count.
Oh no. <laughs> It's okay.
He said you might as well come on because they getting close.
Take your time. Okay, I'm gonna get the baby ready then. ค่ะ ตอนนี้เราก็โอนทะเบียนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขับรถตามเจ้าของรถเทเลอร์ เจ้าของคนเก่านะคะ <laughs> เพราะเราเป็นเจ้าของคนใหม่แล้ว ขับตามเขามาเพื่อจะมาเอาเทเลอร์กลับบ้านค่ะ นี่ไงเทเลอร์ของเรา เราก็ได้ทะเบียนของรถเทเลอร์มาแล้วนะคะ ทะเบียนที่เป็นชื่อของเราค่ะ แล้วก็เราก็มารอรถเทเลอร์ของเรา เดี๋ยวเจ้าของเขาจะขับไปส่งให้ที่บ้านค่ะ นี้เขาก็กำลัง hook the trailer กับรถ truck ของเขาเพื่อขับรถไปที่บ้านเราให้นะคะ โอเค ออกไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ออกเดินทางกันแล้วค่ะ เอารถเทเลอร์กลับบ้าน ตอนนี้ต้องขับรถตามเขาไปก่อน เพราะว่าเขาจะไปแวะปั๊มน้ำมันเพื่อจะเติมลมยางรถเทเลอร์ บอกว่ารถเทเลอร์ต้อง เติมลมยางหน่อยนึง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะขับนำ เขาเพื่อไปบ้านเรานะคะ ความใจดีอีกอย่างหนึ่งของคนที่ขายเทเลอร์ให้เรานะคะ เขา ให้กระจกนี้มาด้วยค่ะ กระจกเนี้ย เอาไว้ติดกระจกข้างๆรถ truck เราที่เราจะเอาไปลากเทเลอร์ค่ะ เขาบอกว่าจะช่วยให้เรามองเห็น ได้ดีขึ้นเวลาเราถอยรถเข้าจอดตอนนี้รถเทเลอร์ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เอามาจอดไว้ที่หน้าบ้านแล้วค่ะ งั้นเรามาดู รถเทเลอร์ทั้งภายนอกและภายในกันอีกรอบนะคะ นี่คือภายนอกค่ะ อันนี้ ประตูหน้าต่าง อันนี้ปลั๊กไฟ ที่เขาทำไว้แล้ว 30 amp plug นะคะ ปลั๊กไฟด้านนอกค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ shelf ที่เขามีมาให้ มีตู้ใส่เก็บของ แล้วก็ shelf เนี้ยยาวตั้งแต่ ข้างหน้าถึงข้างหลังเลย ข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็ shelf อันนี้สำหรับอยู่ ข้างนอก ไว้ข้างนอก พับเก็บได้ แต่มันใหญ่มากเลย ใหญ่เท่ากับ shelf ข้างในเนี่ย มีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ อันนี้ หม้อแปลงไฟ อันนี้ไฟ เนี่ยเป็นไฟนะคะ อันนี้ไฟ ก็ ประตูหลัง ตู้เก็บของ เราลองวัดพื้นกันดูนะคะว่า ความ กว้างเท่าไหร่เรารู้ความยาวแล้วคือ 14 ฟีตนี่ค่ะ ความกว้างของเทเลอร์คันนี้คือ 6.5 นะคะ 6 ครึ่ง ยังไม่ถึง 7 ฟีตดี ไป test drive เทเลอร์กันค่ะ What?
There's also a tow mode button. You see it in the middle bottom, underneath the radio, underneath all that stuff, push it.
Yeah. Uh-huh. ไปลอง test drive trailer กันนะคะ โอเค ขับวนรอบหมู่บ้านนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลองขับรถเทรลเลอร์ เอารถสามีมาพ่วง รถกระบะของสามี โอเค โค้งแรกผ่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้เทรลเลอร์มาแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวางแผนออกแบบว่าเราจะทำ kitchen ยังไงในเทรลเลอร์ใหม่ของเรา เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้ว แล้วก็เราจะทำวิดีโอคลิปการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆใน kitchen ของเรา พวกเครื่องครัวที่เราซื้อมาถังน้ำหรือว่า hood ที่เราต้องใช้ในรถ truck อะถ้าเราซื้อมาแล้วแล้วเราทำการติดตั้งเราจะทำวิดีโอออกมาให้ชมกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ